อ่าวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้สกิลของ Lee Sin นะครับ เริ่มที่ Passive นะครับ Flurry ครับ เวลาเราสกิลเราตีธรรมดาถัดไป สอง ครั้งจะเป็นการโจมตีเร็วขึ้นนะครับ เพิ่ม Attack Speed ให้ Lee Sin นะครับ ตีธรรมดาของ Lee Sin ถ้าเราสกิลเราจะตีเร็วขึ้น สอง ครั้งครับ ประมาณนี้ แล้วก็สกิลแรก Sonic Wave ครับ ยิงคลื่นพลังไปด้านหน้า ถ้าถ้าโดนสามารถพุ่งไปที่ตัวได้ครับ Sonic Wave กับแปะ Sonic Wave โดนใช้ Resonating Strike พุ่งเข้าไปได้ครับ ถัดมาสกิลที่สอง Safeguard ครับ พุ่งไปทิศที่เราเลือกนะครับ ถ้าโดนศัตรูจะสร้างโล่ให้เรานะครับ ถ้า Safeguard โดนจะสามารถกด Iron Will ได้นะครับ ตีครั้งถัดไปเป็นโบนัสเวท แล้วก็ดูดเลือดด้วยนิดหน่อยนี่ครับ Safeguard โดนได้โล่ ครั้งถัดไปเป็น Iron Will ตีได้เลือด สกิลที่สามครับ Tempest กับ Cripple ครับ Tempest เป็นการทุบปืนทุบพื้นอย่างนี้ครับปุ๊บเปิด vision ด้วยนะครับ ใครที่หายตัวอยู่ก็เห็นนะครับ ถ้าโดนจะสามารถกด Cripple ได้นะครับ slow อีกฝ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงออกไปจากระยะก็กดได้นะครับ ไกลกว่า Tempest นะครับ แต่ต้อง Tempest ให้โดนนะ ถ้า Tempest ไม่โดนกดไม่ได้นะครับเนี่ยแล้วก็สกิล ultimate ของ Lee Sin ครับ Dragon Rage ครับ สกิลหากิน เตะอีกฝ่ายไปทางทิศด้านหน้าของ Lee Sin นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ จะมาสอน combo ให้ดูกัน อย่างแรกก็คือ Insect Move นะครับ ง่ายที่สุดของคนเล่น Lee Sin แล้วครับ แค่นี้ครับ ระหว่างที่แปะ Sonic Wave ไว้ ระหว่างที่เราพุ่งตัวไปกด Safeguard เอี้ยวไปด้านหลังแล้วเตะครับ ทักษะต่อมาคือ Quick Flash นะครับ ก็คือกด ulti ก่อนแล้วก็แฟลชเนี่ยครับ ระหว่างที่เรา cast ulti เราก็กดแฟลชไปด้วยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ cast แล้วแฟลชระหว่างที่หลอดมันกำลังไล่อยู่เราก็แฟลชประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปก็เป็น China Ward นะครับ ก็คือแฟลชปกติมันจะแฟลชแล้วก็เกาะวาดแต่ว่านี่ไม่ต้องเกาะแล้ว แฟลชแล้วปักเกาะวาดแล้วเตะ อย่างนี้ครับ China Flash China Ward อาจจะประยุกต์ได้แบบนี้ก็ได้ครับ เราอาจจะแปะ Sonic Wave ไว้เราก็ตามไปอย่างนี้ อ่ะโดยรวมเราจะใช้ insec Move มากกว่านะครับ ในการเข้าไปล้วงอีกฝ่าย สมมติผมจะล้วง เอ ดี ซี อยู่ทางซ้ายอย่างนี้ใช่ไหม ว่าอย่างนี้ก็ได้ ก็เตะเข้าไป ประยุกต์ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ เนี่ย skill ตีสองครั้ง กด skill ใหม่ passive lee sin จะได้นะ เรียกเลี้ยง skill เอา passive เพราะ lee sin มันตีช้าตอนแรก นะมาดู item และ rune นะ item และ rune นะใช้เป็นเซตนี้ครับ Black Cape ครับ ได้พลังโจมตีได้เลือด แล้วก็ได้ลด cooldown ยี่สิบครับ ได้ตีเจาะเกราะด้วย ได้เดินตีแล้วเดินเร็วด้วย อันนี้เหมาะสำหรับ Lee Sin มากๆครับ เพราะว่า Lee Sin เป็นตัวที่ต้องการ mobility นะ ตัวมี mobility อยู่แล้วก็จริง แต่ว่าก็ต้องการในการทำ gank เข้า gank อะไรด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น Duskblade นะครับ ทำไมถึงออก Duskblade ตอนแรกออกเป็นยูมูก็ได้ แต่ว่า Duskblade ช่วยเสริม damage ให้ Lee Sin นะครับทำให้ฆ่าได้ง่ายขึ้นสำหรับต้นเกมเป็นอะไรที่ดีนะครับ ได้พลังโจมตี ได้เจาะเกราะ แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ที่ ตี พอตีแล้วก็จะระเบิดความเสียหายออกมานะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีครับ เพิ่ม damage ให้ Lee Sin ได้ รองเท้ารองเท้าขึ้นเป็น Boot of Swiftness นะครับ แล้วก็เอาไว้วิ่งเร็ว ตอนหลังเกมเราค่อยเปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าต้นเกมเราใช้ Boot of Swiftness ครับ ต่อมาเราจะใช้อัพขั้นรองเท้าเป็น Protobelt ก็ได้ครับ ไว้ทำจังหวะ หรือไม่ก็ถ้าเข้าไปแล้วก็กลัวตาย มีตัวจับเยอะเข้าไปล้วงเราตายก็ออกเป็นสัญญาก็ได้ครับ ถัดมาเป็น Death's Dance ครับ ได้ลด cooldown เหมือนเหมือนกัน รวมสามชิ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครบลด cooldown Death's Dance ได้ลด cooldown ได้โจมตีดูดเลือดด้วย ได้พลังโจมตีด้วย อันนี้เป็นอะไรที่ดีมาก ถัดมาหลังเกมเราจะกลายเป็นตัวที่ไม่ค่อยมี damage ใน fight เท่าไหร่ มีบทบาทก็คือเข้าไปล้วงเข้าไป เข้าไปตีให้เพื่อน อะไรอย่างนี้ทำจังหวะให้เพื่อน เข้าไปเตะตัวอื่นออกมา หรือเตะตัวอื่นเข้ามาใน fight เราอะไรเงี้ย ดังนั้นหน้าที่ของเราจะกลายเป็น fighter ไปในไปโดยปริยายครับ แล้วก็จะออกเป็น Sterak's Gage นะครับทำให้เราตายได้ยากขึ้น ถัดมาเป็น Guardian Angel ครับ สองอันนี้ออกสลับกันได้ แต่ว่าผมแนะนำแบบนี้มากกว่า เออ ถ้าเรายังไม่ damage เรายังไม่พอใช่ไหมเราก็ขาย Duskblade เอ้ยเราเรายังถึงไม่พอขาย Duskblade ออกเป็นของแทงอย่างอื่นก็ได้นะ หลังเกมเราไม่ค่อยมีบทบาทนะ อ่ะ rune มาดูครับ rune ใช้ Conqueror Conqueror เป็นอะไรที่เหมาะที่สุดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้นเกมมันต้องมันต้องเข้าไปทำไปตีอ่ะ มันไม่ใช่ตัว burst ขนาดนั้นนะ ออกเป็น Conqueror อันต่อมาใช้เป็น Brutal ครับ Brutal หรือว่า Triumph ก็ได้ ผมว่าใช้ Brutal ดีกว่า ถัดมาใช้ Hunter นะครับ อาจจะใช้ Hunter Titan หรือว่าใช้ Backbone ก็ได้ แต่ผมใช้ Hunter ครับ ตาไหนที่แบบเรา gank ชัวร์ๆอย่างเงี้ย เราก็จะได้เลือดด้วย ได้ค่ากันสถานะด้วย สีฟ้า สีฟ้าใช้เป็น Pathfinder นะครับ เอาไว้วิ่งเข้า gank นะครับ หรือไม่ก็ Mastermind ครับ สองอย่างแล้วแต่เรา ผมใช้ Pathfinder ดีกว่า ประมาณนี้ครับ rune แล้วก็ item นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดมาจะเป็นอะไรเราก็ไปลุ้นกันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ